Three, two, one.
สวัสดีค่ะ
พอได้แล้ว แนะนำตัวเถอะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภัสราวงศาบุตรเลขที่ สามสิบห้า
ดิฉันเด็กหญิงจุฑารัตน์สาลีมูลเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรายวิชา เอ ส สอง เรื่องโรคมะเร็งปอดค่ะ ไปกันเล
ไปกัน
ย
เพื่อนๆรู้กันหรือไม่คะว่าโรคมะเร็งปอดเป็นโรคที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในกลุ่มโรคมะเร็ง โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งในห้าของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง และยังมีอัตราส่วนระหว่างการเสียชีวิตต่อจำนวนผู้ป่วยสูงถึง ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย และสำหรับในประเทศไทย โรคมะเร็งปอดเป็นโรคที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในเพศชาย และเป็นอันดับต้นๆรองลงมาจากมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านมในเพศหญิงอีกด้วย
วัตถุประสงค์ในการศึกษาคือเพื่อศึกษาหาสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปอด วิธีการรักษา อาการ และประเภทของโรคมะเร็งปอดค่ะ
วิธีการศึกษาได้แก่ กำหนดชื่อเรื่อง ออกแบบรวบรวมข้อมูล และบันทึกผล ตรวจสอบความถูกต้อง วิเคราะห์ผลการเก็บรวบรวมข้อมูล และสรุปผลการเก็บรวบผลการศึกษานะคะ จากการศึกษาพบว่า
โรคมะเร็งปอดมีสาเหตุมาจากการได้รับปัจจัยเสี่ยง เช่น บุหรี่ ผู้ที่สูบบุหรี่จะมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ สิบถึงสามสิบ เท่า การได้รับปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เช่น ควันบุหรี่ และอายุ ความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งปอดมักจะเพิ่มขึ้นตามอายุ มักพบในช่วง สี่สิบ ปีค่ะ
มะเร็งปอดแบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ มะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็ก และมะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์
วิธีการรักษาคือการฉายรังสี การผ่าตัด ซึ่งอยู่ที่ว่าขนาดของมะเร็งปอด และการแพร่กระจายของมะเร็งปอดจะมีขนาดเท่าใดค่ะ อาการของโรคมะเร็งปอดคือไอเรื้อรัง เหนื่อยง่าย มีปัญหาทางด้านการหายใจค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอได้แล้วมั้ง สวัสดีค่ะ
ไม่คืออีหยังคะ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้เสร็จแล้วนะทุกคน อันนี้คือ behind the scene คือเบื้องหลังเอง เสร็จแล้วเย้ เย้ อย่าลืมกด subscribe ช่องห้องเราด้วยนะคะ
กด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ
กดแชร์ ขอให้ได้เกรดสี่ทุกวิชา ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ได้เกรดสี่ทุกวิชา กด subscribe ยิ่งดี
งั้นไหนมาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
อู้ไม่ยาวหรอก Goodbye.